หลีกไป
ไม่ได้ค่ะ
หลีกไป
ดูกระเป๋าด้วยค่ะ
ไม่ ปล่อย
เอามานี่
เอามา ผู้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมทำกับลูกค้าแบบนั้น
เปิดกระเป๋าดูก็รู้ค่ะ
ขโมยของเหรอ
มีอะไรกันเอวา
น้าดาวช่วยหน่อยด้วยค่ะ มันหาว่าหนูเป็นขโมย
สวัสดีค่ะคุณอิงดาว
ตาอยู่ที่แต่ตุ่มหรือไง ฮะ ถึงมาหาว่าลูกสาวฉัน หลานคุณอิงดาวเป็นขโมย
นี่หลานสาวคุณอิงดาวเหรอคะ
แล้วนี่อะไรเหรอคะ
หนูจะขโมยทำไมคะ ของแค่นี้ คนอย่างฉันซื้อสักสิบใบยังซื้อได้เลย มันยัดของใส่ความหนูค่ะ
ฉันจะยัดของใส่เธอทำไม เราไม่เคยรู้จักกันเลยด้วยซ้ำ
งั้นเอาอย่างนี้ดีไหมคะ
สวัสดีค่ะคุณพัสนิน
เปิดกล้องวงจรปิดดูไปเลยค่ะ
ดีเหมือนกันค่ะ จะได้รู้กันไปเลย
แก
ไม่จำเป็นหรอกค่ะ กระเป๋าใบนั้นเดี๋ยวฉันซื้อเอง แล้วก็ขอใบนี้ ใบนี้แล้วก็ใบนั้นด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ ผู้ รีบไปจัดการให้คุณอิงดาวสิ
แต่ว่าพวกเขาเป็นขโมยนะคะ
กระเป๋าสกปรกแบบนี้คงไม่มีใครคิดจะขโมยหรอกมั้ง แล้วก็ คิดเงินของที่ฉันจะเอาทั้งหมดให้ด้วยนะ อุ๊ย โทษทีหลุดมืออะ เก็บให้หน่อยสิ
ผู้ รีบเก็บให้คุณดาวสิเร็ว
อ๋อเดี๋ยว ฉันว่า ฉันเปลี่ยนใบดีกว่า ใบนี้วงเงินมันเยอะกว่า อุ๊ย หลุดมืออีกแล้วอ่ะ ขอโทษทีนะ หนูเอาใบใหม่ดีอะ ฉันมีอีกหลายใบเลยเลือกไม่ถูกเลย
คุณ
ทำแบบนี้มันไม่มากเกินไปเหรอดาว
ไม่ใช่เรื่องของเธอ พรุ่งนี้ฉันจะพาเพื่อนในวงการมาซื้อกระเป๋าร้านคุณอีกสักสิบใบ
จริงเหรอคะ
แต่ ฉันต้องไม่เห็นพนักงานที่ตาไม่มีแวว ดูไม่ออกว่าลูกค้าคนไหนเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของที่นี่ กลับมาทำงานที่นี่อีกนะคะ วันนี้เลยยิ่งดีค่ะ
ผู้ไปเก็บของเร็ว ต้องขอโทษแทนพนักงานด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าฉันหวังว่าเรื่องวันนี้คงไม่หลุดออกไปนะคะ
ได้เลยค่ะ ทางร้านเราไม่มีทางทำให้ลูกค้าเสียหายเป็นเด็ดขาดค่ะ